สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ โอเควันนี้มาเปิดเกียร์ รอบ2กันนะครับ เกียร์คิดมารอบ2โอเคแล้วผมก็ login มาแล้วนะ โอเค ครั้งก่อนผมได้เป็น คาถาแมวดำนะแต่ครั้งนี้ก็ ขอ ชุดฮาโลวีน ชุดฮาโลวีนเท่านั้น ชุดฮาโลวีน โอเคได้มาแล้ว โอ้ อ๋อ เดี๋ยวผมใส่ให้เจมมืดกันดีกว่านะ น่าจะ มีประสิทธิภาพสูงสุดนะ โอเค เดี๋ยวอัพเต็มแล้วเดี๋ยวผมจะขอลองไปเล่นสักพีสักหนึ่งตาครับว่าการ ใส่รถแรกเพิ่มอีกหนึ่งจุดมันจะ มีส่งผลอะไรกับทีมมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเค เกียร์อัพไม่มีวะ โอเค ใส่แทน แร่2จุดอันนี้ 22% เป็น3เป็น50เป็น60กับ สมบัตินะครับก็น่าจะ 60% ในการลดแร่ ก็น่าสนอยู่นะจะเหลือเท่าไหร่กัน โอเคทีมนี้ สู้ได้ไหมเนาะ มีดัตมีคิง ดูดิสเอริสเทพคอมโบอย่างนั้นเลย โอเค อันนี้ก็เป็นช่วง เพิ่ง รีลีกกันนะครับ ก็เพิ่งจบลีกกันไป โอเค ก็แร่น้อยใช้ได้เลย500โอเคก็ทำให้เกมเล่นเองผมสะดวกสบายมากขึ้นนะคิดว่าน่าจะปล่อยเรนเจอร์ได้ สะดวกขึ้น โอเค ก็ทำให้ง่ายเล่นก็ทำให้เล่นง่ายขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวถัดไป ID ต่อไปกันดีกว่านะครับ โอเคครับ มาที่ ID ต่อมานะครับ ID คิริว ID คิริวครั้งก่อนได้เป็น ที่คาดหูผมแมวนะ คิดว่าน่าจะ ใช้ได้นะคิดใช้ได้นะครับ โอเค อย่างนั้นก็เอาชุดฮาโลวีนหน่อยแล้วกันนะครับ ชุดฮาโลวีน เฮ้ย โอ้คาถาแมวดำ โอ้ เกียร์ที่ น่าจะกากที่สุดแล้ว <laughs> คิดว่านะ ได้3ชิ้นนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเกียร์ที่กากที่สุดแล้ว โอเค ไป ID ถัดไปกันเลยครับ โอเคครับ มาที่ ID ของID ที่3นะ โอเค มาครั้งก่อนผมได้อะไรวะ น่าจะได้ ชุดนะ ใช่ผมน่าจะได้ชุด โอเค ก็ชุดอีกสักอันก็คงจะเป็นได้ไปนะผมว่า โอเค ชุด โอ้ที่คาดของคุณแมว <laughs> ทำไมกัน <laughs> ผมจะใส่ตัวอะไรดีวะ โอ้ ไม่มี โอเค <laughs> ไปไอดีถัดไปอย่างรวดเร็วเลยครับ โอเคครับ ตัดมาที่ ID ที่4นะครับ ID ที่4 ID ที่4ครั้งก่อนได้ที่คาดหูผมแมวนะ ถ้าจำไม่ผิด ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะที่คาดหูผมแมว โอเค ขอชุด นะ ขอชุด ชุดฮาโลวีน ชุด 2 อัน ไม่ เอาจริงดิ ไอ้เหี้ย ได้มา2ชิ้น อะไรอ่ะไม่ใส่ตัวอะไรวะ โอ้ จบแล้ว โอเค ตัดไปที่อีกหนึ่ง ID น่าจะเป็น ID สุดท้ายแล้วครับ โอเคครับ มาที่ ID สุดท้ายกันนะครับ ID สุดท้ายก็ ID นี้ผมจำไม่ผิดได้มาแล้วนะ แต่ยังไม่มีเกียร์อัพ โอเค อย่างน้อยก็ชุดฮาโลวีนเหมือนเดิมแหละครับ โอเค ID นี้ได้2ชุด เยี่ยม <sighs> ได้มา2ชุด พระเจ้า และ ID ที่ผมต้องการล่ะ ทำไมไม่ได้วะ <sighs> ท้อจริงๆเลย ไม่เข้าใจจริงๆเลยอ่ะ โอเค คลิปนี้ก็ มีประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ โอเค สวัสดีครับ